จดหมายถึงสมาชิก วันที่ 22 มีนาคม 2547 ตอน ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น ได้ไป ในที่ที่ไม่เคยไป ความกดอากาศสูงจากทางเหนือพัดผ่านมาภาคกลางอีกคราแล้วครับ มันคงเป็นความกดอากาศที่สูงครั้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้ ที่จะทำหน้าที่ในการทิ้งทวนให้คนเราได้จดจำต่อฤดูกาลที่มีมนต์เสน่ห์และมนต์ขลัง มันมาบอกลาและกล่าวขอบคุณ ว่าขอบใจจริงๆกับการต้อนรับฉันด้วยใจจริง ฉันจะกลับมาใหม่ในอีก10 เดือนข้างหน้า ฤดูกาลมีความหมายกับทุกชีวิตครับ มันได้สร้างให้เกิดตำนานในความทรงจำของทุกชีวิต ว่าครั้งหนึ่งในอดีตนั้น ฤดูกาลได้นำมา ซึ่งความสุขสดชื่น และบางครั้งฤดูกาล ก็ได้นำมาซึ่งความเศร้าหมอง ทำให้ชีวิตได้แข็งแกร่งขึ้นอีกครา ยามใดที่หวนรำลึกไปถึงเรื่องที่เราโง่เขลาเบาปัญญา โดยส่วนตัวผมยังคงจดจำฤดูกาลอย่างไม่เคยลืมเลือน ฤดูกาลได้นำพาเหตุการณ์มามากมายสู่ชีวิตของผม ฤดูกาลได้พาให้ผมมีกำลังใจในการดำรงอยู่เพื่อที่จะต่อสู้ไปกับโลกใบนี้อย่างทรนง ฤดูกาล ยังมีความหมายต่อการให้ผมได้หวนรำลึกถึงใครบางคน ที่สำคัญ และมีอิทธิพลกับชีวิตของผมเหลือเกิน ย้อนอดีตกลับไปสัก100 ปีเห็นจะได้ เด็กน้อยคนหนึ่ง เกิดมาในครอบครัวชาวไร่ชาวนา เขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับเสียงดนตรี ดนตรีระนาดที่พ่อพี่และใครต่อใครในบ้านก็เล่นกันอย่างมีความสุข การดำรงอยู่ที่ซบอิงกับธรรมชาติซบอิงกับเสียงดนตรี ทำให้เด็กน้อยคนนี้เล่นดนตรีระนาดได้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาฝึกคล้ายกับว่าเด็กที่ว่ายน้ำได้เอง เมื่อบ้านของเด็กน้อยตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา คล้ายกับเด็กที่ขับรถยนต์ได้เองเพราะพ่อมีรถยนต์ที่บ้านคล้ายกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่วาดภาพสีน้ำมันได้สวยเกินกว่าใครๆทั้งที่ไม่ได้เรียนทฤษฎีสีมาในรั้วมหาวิทยาลัย ทั้งหมดของเรื่องราวที่กลายเป็นเรื่องแปลก เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในหัวใจของเด็กน้อย เด็กน้อยซึมซับวิธีการทีละเล็กทีละน้อยจนจิตวิญญาณหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับเรื่องที่ตัวเองนั้นสนใจ พ่อของเด็กน้อยสอนเด็กที่สนใจรักดนตรีระนาดเป็นชีวิตจิตใจ สอนให้เด็กรู้ว่าความลับของดนตรีนั้นยิ่งใหญ่ไพศาล และคนเล่นดนตรีเท่านั้น ที่สามารถจะเข้าใจความลับที่ว่านี้ได้ พ่อพูดว่า เจ้าจะต้องอยู่ในศีลธรรม เจ้าจะต้องใช้ดนตรีไปในทางที่ถูกที่ควร ใช้ในทางสร้างสรรค์ และเมื่อเจ้าปฏิบัติได้เช่นนี้ เจ้าจะได้เห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยเห็น เจ้าจะได้ไปในที่ที่คนอื่นไม่เคยไป เจ้าจะได้รู้สึกถึงทิพย์ เด็กน้อยเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ มีชีวิตที่คลุกคลีกับการเล่นดนตรีระนาดมาชั่วชีวิต แม้ลมหายใจสุดท้าย จิตใจของเขาก็ยังเล่นดนตรี จดหมายฉบับนี้ส่งผ่านถึงท่านก่อนล่วงหน้าสัก2 อาทิตย์เห็นจะได้ โดยผมเขียนเรื่องนี้ในเช้าของวันจันทร์ที่ 8 เดือนมีนาคม 2547 เป็นข้อเขียนที่ได้แรงบันดาลใจเอามากๆจากคำพูดที่พ่อของสอนเด็กน้อย ที่ในกาลต่อมากลายเป็นอัจฉริยะทางดนตรี ในภาพยนตร์เรื่องโหมโรง แล้วท่านล่ะ เคยเห็นในที่ที่คนอื่นไม่เห็น เคยไปในที่ที่คนอื่นไม่เคยไป เคยรู้สึกถึงทิพย์แล้วหรือยัง พบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับ ลาไปก่อน